สวัสดีครับ ผมน้องภูมิ Thungna channel ครับมื้อนี้ผมสิพามาลาบงัวครับ ผมโค้มแสบๆครับ ขมอ่ำล่ำครับ เป็นตาแซ่บครับ หั่นเนื้อครับ
หั่นแบบ
หั่นเนื้อเอาไปลาบครับ ลาบขมๆแซ่บๆครับ สับว่ามันแหลกจักหน่อยครับ เดี๋ยวผู้เฒ่าสิยำนำผมบ่ได้ครับ เอาสดๆแดงๆครับ เนื้อสดๆใหม่ๆครับ เลือดแดงๆเลยครับ เฮ็ดขมอ่ำล่ำ ฟักให้มันละเอียดประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเอาใส่หม้อครับ เอาเลือดใส่ครับ เลือดสดๆครับ นี่ครับ เลือดเข้มๆครับ ไปหาทัพพี่มาคนกันครับมาเหลือไปจังน้อยครับ เหลือแดงๆครับ ถ้าพี่กับผ้ากันจะผ้ากันเสียงไว้ใส่ครับหากระสิบเอ็นครับ คนกันครับมาเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับ เบิ่งครับ สีสดๆครับ ของแสบอีสานอีกแล้ว ครับ กินเริ่มชวนหิวแล้วครับ ใจดีแท้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ดีแท้ครับ
หลับป่านี่
ขมๆครับ
ปลาคือสิล่างเลยเด้อสิเฮ็ดหยังบ่
ถุงเลยครับให้มันขมอำลำครับ ขมอำลำจังแสบครับ อ่าเดี๋ยวแสบครับ คนให้เข้ากันเลยครับ
ปลานี่เฮ็ดหยังบ่นี่
ดีสองถุงขมอำลำครับ ครับบัดเนี่ย พริกครับพริกป่นเล็กน้อยครับ
สิคุณปันเขาพวก
หอมพริกป่นครับ ชูรสจังน้อยครับ เกลือจังน้อยครับ คนให้เข้ากันครับ หอมครับ โอ้ เอาขัวครับ ใส่จักหน่อยครับเพื่อความหอมครับ
ไปล้างดีๆเด้อสิหั่น
ข้าวคั่วคั่วเองนะครับบักพริกอะ ปลูกเองครับป่นเองครับ พอดี โอ้ยหอมครับ พี่น้องครับ หอมใหญ่หอมเข้าไปในจอมันครับหอมหอมครับ หอมเป็นตาแซ่บครับ หอมเป็นตาอยากน้ำครับ ครับ ล้างผักก่อนครับวันนี้ลืมล้างผักครับ
จะได้จังหวะลึก ไม่ไหวจะครับ
หั่นใบมะกรูดใส่ยังไงครับ ให้มันหอมครับ นี่ครับ หั่นต้นหอมครับ นะครับ ยังไงเนาะครับเฮ็ดกินเองเนาะครับ หั่นผักซีกินครับ นะครับ นี่ครับ ใส่ลาบมันเลยครับ
หกตัว โอ้ ก็บ่ออกไป ก็บ่ออกไป
หอมแล้วครับ เบิ่งครับ เริ่มไปยังไงกันครับ แล้วแล้วแล้วครับ นะครับ ชิมเบิ่งกันครับเป็นแซ่บครับ ชิมเบิ่งจะข้ามกันครับ
ไปอยู่ แกง อีกตามามื้อนี้
แซ่บครับสูตรน้องพุ่มปรุงทีเดียวครับ แซ่บเลยครับ ขมอำลำครับ แซ่บแซ่บครับสุดยอดครับ สูตรน้องพุ่มครับ ครับ ตักใส่จานครับ
ไปจานมาไปกินกับปอบ มาอยู่เนาะปาน
ขมอำลำครับ นี่ครับ เป็นแซ่บครับ ผักแกมก็มีแตงกวาครับ กระเดาบ้านเฮาครับ ผักกาดครับ ใบชะพูครับ ต้นหอมครับ ครับมีของห่อนน้ำครับ นี่ครับสะเดาสะเดาบาเล่นครับ นี่ครับ ลูกโดดครับ พริกนะครับเก็บมาจากสวนป่านะครับ ป่าปลูกครับดกดกครับ
แม่สูคือบ่ปลูก
นะครับ อดใจบ่ไหวแล้วครับ
เดี๋ยวนั้นแม่ดอนก็ได้ออก
หอมครับ
ออนไลน์ทั่วโลกเลยอยู่จนว่า
แซ่บครับ ผมอมลำครับ
อำลำดูไหลเนาะ
ครับเขาบอกว่า อันนี้เกลือก้อยแซ่บครับ
เดี๋ยวมันขวดไทย
แซ่บดีครับผมอำลำขอกันครับ
นี่จะได้อำลำอยู่ พักเถิด
ไปเลือดครับ ไอ้อ้วนคือผมก็อยากจะกินลาบงัวนะครับผมอ้วนย้อนลาบงัวครับ ของมาผมมาหน่อยนะครับ
เขาเป็น
แซ่บครับ
มันจะก็กินไป
เขาก็สิหมดแล้วครับ บ้านไหนที่บ้านได้เกี่ยวเขาเอิ้นผมไปเกี่ยวซอยเลยครับ ผมบอกอะไรหรอกครับเอา เพราะเขายุ่งยากถึงหมดแล้วครับ ผมกินหลายจนสิหมดแล้วครับ
มันก็สิแบกไว้
อันนี้คือ วันนี้เราพูดไปขาบอกเฝ้าเขา ฉันเอาอะไรเสีย บอกมา
คนอื่นผมเขาพากันแล้วเขาไปสี ผมบอกไปสีแล้วครับแต่มีก็สิว่าไม่กินแล้วครับ ครับมากินก้อยน้ำผมนะครับ ลาบงัวครับ แซ่บแซ่บครับ ว่าสิจ้องไปถามแม่ก็ย่านบ่ยั่งหรอกครับมันแซ่บครับ
พอมันไหล
คลิปนี้มันดีนะ มันลอย
มันได้บอกเนาะ อะไรก็ได้ เออ
นะครับใครอยากกินแซ่บๆต้องกินกับนี่ครับ
มันเนี่ยมันได้บักขอบเลยบ่
นี่ครับ
มือกล่อง คนบางท่านเอ็ม
เป็นยาบาเล่นครับ
ช่องกูจะบอกให้
แซ่บแซ่บครับเป็นยาครับสักอย่างเลยครับผมก็ไม่รู้คือกัน
ทำช่องโทรทัศน์
เขาแล้วสิเป็นโซ่ให้
สักอย่างครับผมอย่างนี้นะผมหล่อมากครับ
อืมมันก็กล้าเขาบอก เดี๋ยวสิเป็นโซ่ให้เบิ่งบัดนั้นละ
คำไหนกาแฟข้าวมันครับ กินหอยแม่เนี่ยครับไปกินของแฟมน้ำไหนบ่เหลือไว้ไหแม่เสีย แฟนหมดตลอดครับ
คนบ่ว่าก็สิหมู่อยู่นี่ก็สิว่าคือกันตัวไปไป
เรื่องครับ อย่านำไล่ไหลด้วยครับเห็นผมกินนะ ค่าเติมเบิงไหลครับกดติดตามให้ผมน้ำนะครับ ฝากผมน้ำเลยนะครับ
นี่เป็นแบบนี้ เก็บกัน นะบอก
เอาอีเลือดครับ ถ้ามาพ่อแม่พี่น้องเกี่ยวเขาสิเมื่อครับ ทั้งบ้านผมต้องเกี่ยวอยู่แล้วครับ รถเกี่ยวสี่พันหน้าบ้านผมสองพวกมือครับ
จะผมบ่มีข้าวเจียวนำหมู่
แต่ผมไม่มีของเกี่ยวหมูครับ
บ่มีไร่มีนา โอ้โอ้ย บ่มีไร่มีนานำหมู่
ผมไม่ให้ไม่ให้หมูครับ ผมบ่มีให้ไม่น้ำเบิร์นครับ ย่ามหนาวเอิ้นผมไปก่อนกันเลยนะครับอุ่นคือกันครับ อันคนต้องการความอบอุ่นครับ
แค่ข้าวผู้ละถุง
ผมขอแค่เขาผู้ละถุงครับ
ขาก่อน
ค่ากอดครับ ว่าผมไปกอดเลยครับหน้าหนาวครับ
กอดแรกเขา
เวลาพวกพวก พวกเจ้าสิกอดผมผมบ่ครับ
ยังกอดกระดักกระดุก
อีกจังน้อยผมสิออกหาล่ำขอเขาแล้วครับ กินหลายบทครับ หน้าก็ยังบ่มีครับ
โอ้ กินจนออกแก้ม
กินจนเปื้อนแก้มไปหมดครับ
ออกแก้ม
แซ่บๆครับ ออกกำลังกายจังมากันนะครับให้มันย่อยครับ
เออเต้นให้มันย่อยจังบาทจังเนาะ
เบมเบมเบ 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 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ร้านน้ำนะนะครับขอบคุณครับ